ริโอเดจาเนโรโคตรน่ากลัว วันที่สองในริโอ
วันแรกว่าสู้แล้ว
แล้ววันนี้คือแบบใจจะวายหลายรอบมากเช้าที่
เริ่ม
Niterói Contemporary Art Museum มันเป็นสถาปัตย์ที่โด่งดังมากออกแบบให้เหมือนเป็นยานอวกาศจริงงานข้างในแอบเสพยากนิดนึง
Contemporary คือ เขาออก เอาจริง
space สวยมากจริงๆเดินขึ้นไปคือเท่มาก
ทาง
แต่ฝนก็คือกลายเป็นน้ำตกไปเลยลำบากจากนั้นเราต้องนั่งกลับฝั่งริโอ
ตก จาก
เพราะว่าอันนี้เราข้ามมาอีกฝั่งเหมือนแบบ feel อยู่ฝั่งธนหาทางแบบ
local
เลยหาเรือข้ามฟากเป็นอ่าวนั่งไปประมาณ
แบบ
ยี่สิบ นาทีคนที่ใช้คือเยอะมากเหมือนแบบเป็นคนทำงานถึงเราก็ไปเที่ยวย่านเซ็นทรัลตรงนี้แหละตอนรอ
แล้วคน พอ แล้ว
Uber อยู่ดีๆ
อยู่
มีผู้หญิงมาสะกิดบอกให้เราเก็บโทรศัพท์เข้ากระเป๋าเดี๋ยวนี้ซึ่งแบบคือเราไม่ได้เล่นโทรศัพท์แบบเล่นนะ
ซึ่ง
คือจริงๆ คือมาดู
เปิด
Uber ว่าเมื่อไหร่ Uber จะมานั่นแหละ
พอเขา
เตือนแบบนี้ก็คือใจสั่นเลยไม่จบพอขึ้น
ยังไม่
Uber คนพาเหมือนแบบเข้าซอยลัด
ขับ
แล้วมันแบบมืดมันเปลี่ยวมากลามบ้านช่องคนเอ่ยแบบแก๊งสเตอร์มากๆนี่กลัวไปแล้วว่าเขาจะพาเรามาปล้นแต่สุดท้ายก็คือไม่มีอะไรมานั่งรถรางเก่าขึ้นไปบนเขาที่ชื่อว่าซานตาเทเรซาบ้านบนเขาบ้าน feel แบบยุค
มืด ตึก ลุก ใจนี่ ปะวะ เรา เป็นหมู่ บ้าน
colonial แต่ดูไม่ได้รับการดูแลเท่าไหร่มันก็จะโทรมๆนิดนึงตอนลงเขาเอาอีกแล้วถนนเปลี่ยวมากแถวนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยก็เจอคน
แต่ กับ ตอน ถนน แล้ว
homeless ที่แบบพยายามเดินตามขอเงินอีกนี่คือเดินจ้ำสุดชีวิตไปดูบันไดโมเสกที่แบบศิลปินตกแต่งไว้มันดังมากแต่ตรงๆ
เรา เพื่อ คือ
คือมันก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นลงมารอ
เดินลง
Uber คนแถวนี้ก็คือน่ากลัวอีก คือเป็นแบบ homeless อีกแล้วมาขอเงินอีกแล้ว ระยะประชิดมากขึ้น
รีบ
Uber กลับโรงแรมเหนื่อยมากวันนี้พรุ่งนี้มีบินต่อไปอีกเมืองเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเราไปต่อที่เมืองไหน
เหนื่อย เดี๋ยว